ไปแลกกันต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนายอำเภอสิชลเรื่องว่าได้เรียกประชุมเจ็ดหน่วยงานเข้าชี้แจงกรณีมีการร้องเรียนเรื่องการบุกรุกที่ดินหกร้อยไร่ในพื้นที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ โดยนี้แหละครับเจ้ากรณีที่นายณรงค์ฤทธิ์กำลังมาร์กนายกอบตเข้าน้อยของสิชลยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ตรวจสอบเรื่องที่ดินหกร้อยไร่ในพื้นที่ตำบลเข้าน้อยนะครับโดยเพราะว่ามีผู้บุกรุกปลูกปั๊มน้ำมันในพื้นที่ดังกล่าวล่าสุดนายสมโชคเสนาครับนายอำเภอสิชลได้เรียกประชุมนะครับเจ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นผันพือก็ตามการประชุมครั้งนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อหาแนวทางร่วมกันซึ่งทุกฝ่ายก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและหาทางออกต่อไปครับ
ทางด้านของนายณรงค์ฤทธิ์กำลังมาร์กนะคะนายกอบตเข้าน้อยเนี่ยแกก็บอกว่าเริ่มจากที่ตัวเองได้มีการตรวจสอบการจ่ายภาษีพื้นที่ยอด รายรับน้อยมากแกว่าพนันนะถ้าว่าตรวจสอบจากกระวางแผนที่ค่ะพบว่าการทำพื้นที่เกษตรในพื้นที่เนี่ยมากว่าการชำระภาษีก็เลยสร้างให้มีการตรวจสอบค่ะและก็ขณะเดียวกันได้รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีนายทุนเนี่ยบุกพื้นที่ในหมู่ที่สามหมู่สี่หมู่หกและก็หมู่แปดตำบลเข้าน้อยจำนวนหกร้อยรายหลังจากรับเรื่องค่ะในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็มีการลงตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบว่ามีการปลูกปาล์มจริงค่ะแล้วก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ของป่าไม้ซึ่งตนเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้เรียนเชิญสามสิบสามหน่วยงานมารวมกันสำรวจข้อเท็จจริงค่ะแต่ว่าไม่ได้รับความร่วมมือจาก
อืม อืม
ห้าถึงหก หน่วยงานของกรมป่าไม้แต่อย่างใดนะคะหลังจากนั้นแกก็ได้ทำการยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและท่านก็รับปากว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหากพบว่าถ้าทำผิดจริงค่ะก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
อืม นะครับเรื่องของที่ดินที่สิชลนะครับก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะ
อืม